สวัสดีครับสำหรับวันนี้ก็จะมาเฉลยข้อสอบที่ มีปัญหานะครับ แล้วก็สงสัยสอบถามเข้ามานะครับนะครับ ข้อนี้เป็นอัตราส่วนนะครับ A ต่อ B เท่ากับ2ต่อ3นะครับ B ต่อ C เท่ากับ4ต่อ1 C ต่อ D เท่ากับ4ต่อ5นะครับ ถ้า D เป็น 30 นะครับ A นะครับ มีค่าเป็นเท่าใดนะครับ การทำก็ทำย้อนกลับนะครับ step ที่1นะครับ step ที่1นะครับ C ต่อ D นะครับ เท่ากับ4ต่อ5เมื่อ D นะครับ เมื่อ D มีค่าเป็นเท่าไหร่ครับ 30 เพราะฉะนั้น จากเดิมมันเป็น 5 ใช่ไหมครับ แล้วเพิ่มไปเป็น 30 เกิดจากการคูณ 6 นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องคูณตัวนี้ด้วยนะครับ คูณ 6 ทั้งคู่นะครับ C ก็จะได้เท่ากับ 24 นะครับ นะครับ ต่อมานะครับ step ที่ 2 แล้วกันนะครับเรียก step ที่ 2ทำย้อนกลับไปก็เป็น B ต่อ C นะครับ เท่ากับ 4 ต่อ 1 นะครับ แต่ตอนนี้ C นะครับ C มันได้เท่ากับ 24 นะครับ C มันได้เท่ากับ 24 นะครับ 1 ไป 24 เกิดจากการคูณ 24 นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้อง 4 คูณ 24 ด้วยเหมือนกันนะครับ เป็น4 4 16 4 6 ลด 1 4 2 8 เป็น 96 นะครับ step ที่ 3 นะครับ A ต่อ B เท่ากับ2ต่อ3นะครับ เหมือนกันนะครับ ตอนนี้นะครับ B นะครับมีค่าเท่ากับ 96 นะครับ 96 เดิมมีเป็น2เป็น 3 ใช่ไหมแล้วมา 96 ได้ยังไง เกิดจากการ คูณ32 นะครับ เกิดจากการคูณด้วย 32 จะได้เป็น 96 เพราะฉะนั้น A นะครับ เดิมเป็น 2 คูณด้วย 32 เป็น 64 นะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ A มีค่าเท่ากับ 64 นะครับ สังเกตง่ายๆนะครับ พอได้ตัวนี้แล้วก็จะมาตัวนี้นะครับ มาตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ ข้อนี้ก็จบไปแล้ว 1 ข้อนะครับ สำหรับอัตราส่วนนะครับ การเปรียบเทียบอัตราส่วน